สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับ ตอนนี้ เออเวลากี่โมงกี่ยาม จะเที่ยงคืนแล้วนะครับห้าทุ่มกว่าๆนะครับ แต่ก็ มาแกะกล่องนิดนึงนะครับ พอดีมีของเข้ามาประมาณสองกล่องนะครับ ผมก็ เดี๋ยวมาแกะกันหน่อยนะครับ ก็มาดูว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ แล้วก็ เราจะมารีวิวตัวไหนกันนะครับ ก็มาให้เพื่อนๆมาช่วยตัดสินใจหน่อยละกันนะว่า จะรีวิวตัวไหนกันก่อนดีนะครับอขอกล่องแรกก่อนละกันนะ อันนี้จะเป็นกล่องเล็กๆนะครับที่ ที่มีเข้ามาวันนี้นะครับผมอขอแกะดูก่อนนะว่ามันคืออะไรนะครับ วันนี้เราเป็น Vlog แบบเรื่อยๆนะ ไหลๆเรื่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูก่อนละกันนะ คุยกันไปเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยนะ ช่วงนี้นะครับ ผมยังทำคลิปที่เกี่ยวกับงานเอ่อ high grade จีนอยู่นะ ตามสองงาน high grade จีนนะครับผมก็ มีเพื่อนหลายคนนะครับที่เขากำลังเล่นงานจีนอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ โดนปรามาสเหมือนกัน <laughs> โดนปรามาสเหมือนกันว่าเอ้ยช่องนี้กลายเป็น กลายเป็นช่องงานจีนไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าผมก็ บางทีก็ทำเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ ลองประกอบดูเองบ้างนะครับ ว่ามัน ว่ามัน work หรือเปล่า หรือว่างานมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับตอนหลังๆเนี่ยงานที่เขาออกมาคือดีเหมือนกันนะ high grade จีน แล้วก็งานที่กำลังเปิด pre-order ณตอนนี้นะครับ ช่วงนี้ไม่ได้มาทำไอ้นั่นเลยนะ อะไรนะ pre-order หน้าโดนน่ะนะครับไม่ไม่ไม่ได้มาทำเลย เดี๋ยวถ้า ว่างๆเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะมาทำต่อนะครับสำหรับตัว pre-order หน้าโดนนะนะครับ อ่ะชิ้นแรกนะครับที่ ได้มานะ อันนี้จะเป็นงานของ Bandai เหมือนกันนะครับ แต่ว่า จะเป็นการเก่าหน่อยนะ เป็น figure นะครับ figure เอ่อ Rider Black Rider Black นะครับ เป็น เอส เอช เอฟ figure นะครับนี่ คือผม ผมชอบดีไซน์นะครับ เขา ออกแบบมาได้แบบดุดุเข้มๆดีนะครับสำหรับตัว Rider Black ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมได้เป็นมือสองมานะ นะครับ ผมได้เป็นมือสองมานะครับ ก็ ก็สวยดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆชมนิดนึงละกันนะครับ อีกสองกล่องก็มีนะ ใหญ่ๆนะครับ ที่เข้ามาในวันนี้นะครับ ไอ้ปูน <laughs> น้องหมาที่บ้านนะครับมันก็นั่นหน่อยนึง เสียงอาจจะแทรกเข้ามานะไม่ว่ากันนะครับ Rider Black นะครับผมก็ ดูจากสเกลแล้วก็น่าจะประมาณ หนึ่งต่อสิบได้นะครับความสูงก็น่าจะอยู่ที่สักประมาณสิบ ห้าเซนสิบเจ็ดเซนประมาณนี้นะครับ ได้เป็นมือสองมานะเข้ามาปล่อยสวยๆนะครับ อืม อ่ะเนี่ย เป็นไง ใช้ได้ไหม เออเท่ดีนะสวยดีนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะครับ เนี่ย เห็นไหม ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่เลย อืมแต่มันนิ่มๆมานะ อืมเท่ดีเท่ดีนะครับ อันนี้คือคือกล่องแรกนะอันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกล่องต่อไปกันนะว่า ได้อะไรมาอีกนะครับ กล่องที่สองเอาเป็นกล่องนี้ละกันนะครับกล่องนี้ก็จะมีความ ใหญ่ความหนาเหมือนกันนะครับได้มาจาก กันพลาวิลเลจนะครับเดี๋ยวมาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ จริงๆอ่ะสองกล่องนี้นะครับก็รู้แล้วแหละว่ามันคืออะไรมันก็คือตัว มันก็คือตัวรานะครับเทพรานะครับ จากซีรีส์ Figure Standard นะครับของทางบันไดนั่นเองนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัวกัลเลียนนะกัลเลียนที่เป็น super robot นะครับ high grade นะ ก็น่าจะกล่องใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะเนี่ยไอ้กล่องนี้น่าจะเป็นตัวกัลเลียนนะครับ ในซีรีส์ Super Robot เนี่ยผมไม่ค่อยรู้ ประวัติของตัวหุ่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่า เน้นชอบดีไซน์เป็นหลักเลยนะครับเนี่ยเปิดออกมา ใส่แพ็กเกจมาอย่างดีนะครับสำหรับตัวกัลเลียนนะฮะ นี่ กล่องถือว่าใหญ่เหมือนกันนะพอๆกับ Master Grade กล่องหนึ่งเลยนะครับแต่ว่ามันเป็น high grade เนาะ เอช จี นะครับเดี๋ยวขอแกะตัว bubble ออกนิดนึงนะครับจะได้เห็นหน้า box art เนาะ เนี่ย box art ก็จะประมาณนี้นะครับสะท้อนไฟนิดนึงนะ กล่องใหญ่มากนะครับตัวกัลเลียนเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นแบบหุ่นเป็นสีเหลืองนะเป็นหุ่นเหมือนหุ่นช่างไงไม่รู้นะครับ เออผมไม่มีประวัตินะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นงาน high grade นะครับเป็นงาน high grade ของบันไดนะครับเป็นโลโก้ฟ้านะ งาน บันไดสปิริตปี สองพันยี่สิบสี่นะครับก็คือตัวล่าสุดเลย นะครับนี่ด้านข้างกล่องประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาแกะกล่องสองแผงแล้วก็ รีวิวกันอีกทีหนึ่งนะวันนี้ก็ มา เช็คของนะเช็คของที่เป็นของเข้านะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยววางก่อนนะ เออจริงๆก็อยากจะแกะดูเหมือนกันนะนะครับแต่เดี๋ยวดูกล่องต่อไปนะครับมันมีเข้ามาสามกล่องวันนี้ก็กล่องแรกก็จะเป็นตัว Rider Black เมื่อกี้แล้วก็ตัวกันเลียนนะครับตัวนี้ สุดท้ายนะครับจะเป็น เทพราเทพรานะเดี๋ยวไปดูในกล่องนี้กันนะครับว่ายังไงนะฮะกล่องใหญ่กว่ากันเลียนแน่นอนนะครับผมใหญ่มาก ประมาณนี้นะครับกล่องก็ ไม่ใหญ่มากนะที่แรกผมนึกว่าจะกล่องใหญ่นะเดี๋ยวขอแกะ bubble ก่อนนะครับ ทีแรกนึกว่าจะกล่องใหญ่กล่องก็พอๆกับเจ้ากันเลียนเลยนะครับ เนี่ยได้มาแล้วนะครับสำหรับกล่องนี้ก็คือเทพรานะครับเป็นเทพตัวแรกนะครับจากอนิเมะมังงะนะครับของยูกิโอเกมกลคนอัจฉริยะนะครับผมซึ่ง การ์ด monster ในการ์ดเนี่ยของเจ้าสามเทพเนี่ยมันจะมีอยู่สามตัวนะก็คือตัวนี้เทพรานะครับเทพโอบิลิสโอบิลิสเนี่ยจะออกประมาณปีหน้านะครับต้นปีหน้าแล้วก็โอซิริสโอซิริสจะเป็นมังกรนะครับมังกรที่เป็นตัวยาวๆนะครับจะมีอยู่สามตัวนะที่ออกมานะครับซึ่งตัว ของ monster ในยูกิโอเนี่ยก็ออกมาหลายตัวแล้วนะไม่ว่าจะเป็น ตัวบูอายนะครับบูอายไวดากอนนะครับตัวเอ็กโซเดียอะไรแบบนี้นะครับตัวคาออสโซเยอร์นะครับก็ออกมาหลายตัวแล้วนะครับซึ่งสามเทพตัวนี้ผมก็เล็งๆอยู่แล้วนะอยากได้ให้มันครบนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับ งานของยูกิโอตัวนี้นะครับ เป็นงานจากซีรีส์ Figure Standard นะครับผม กล่อง พอๆกันกับกันเลี่ยนเลยนะครับเนี่ยกล่องพอๆกันเลยนะครับกันเลี่ยนจะดู ใหญ่กว่าอยู่นะครับแต่มันบางนะครับแต่ตัวนี้ จะดูเล็กกว่าแต่หนานะครับหนากว่านะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ มา unbox เช็คของเข้านะวันนี้มีเข้ามาสามตัวนะครับ ก็คือการเลี่ยนนะครับตัวรานะครับแล้วก็ตัว Rider Black นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มา Vlog สั้นๆนะครับทักทายเพื่อนๆนะครับ ก็คอมเมนต์คุยกันละกันนะว่า อยากให้ประกอบตัวไหนก่อนนะอยากดูรีวิวตัวไหนก่อนนะครับก็ มา มาคอมเมนต์ไว้ก็แล้วกันนะครับผมก็ช่วงนี้ก็โดนประมาทอยู่นะว่าเฮ้ยกลายเป็นช่องงานจีนไปแล้วนะครับก็ไม่ใช่นะมีงานตัวไหนที่น่าเล่นนะครับที่เป็นแนวทางได้นะครับหรือว่าผมชอบนะครับผมก็จะเอามาประกอบ แล้วก็แล้วแต่ที่ว่าจะติดอะไรนะช่วงเวลานั้นๆนะครับผมก็ไม่ได้เจาะจงนะว่า งานญี่ปุ่นงานจีนงานอะไรเงี้ยถ้าเป็นตัวไหนที่ชอบก็คือจะเอาหมดประมาณนี้นะครับผมนะแต่ผมก็ยังเล่น งานแท้เป็นหลักนะครับพวกบันไดเป็นหลักอยู่นะครับผมส่วนงานจีนก็มีบ้างประปรายนะครับไม่ว่าจะเป็นงานลิขสิทธิ์แท้หรืองานก๊อปงานอะไรก็เล่นเล่นนะครับแล้วก็ มาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับในในช่องด้วยนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละง่วงแล้วนะครับเดี๋ยวยังไง มา unbox แกะของสองแผงกันก่อนนะก่อนที่เราจะไปรีวิวนะครับก็ ในใจนะอยากจะอยากจะแกะกล่องอของราก่อนนะครับ ก็ ถ้าไม่มีใครมาคอมเมนต์นะ เดี๋ยวผมเอาราก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไปละง่วงนอน บ๊ายบาย